Bangkok Pride Festival 2025 พร้อมกระหึ่มทัพศิลปินดาราเตรียมสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ภายใต้ธีม Born This Way Thailand Only ณที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยสีสันและความสนุกแห่งเทศกาลที่ LGBTQIAN+ ทุกคนรอคอย Bangkok Pride Festival 2025 ปักหมุดหมาย กรุงเทพมหานคร สู่ศูนย์กลางความหลากหลายทางเพศระดับโลกโดย คุณวาดดาวอันไนชุมาพร ประธานและผู้ก่อตั้งบริษัทนฤมิตไพรจำกัดในนามของคณะทำงานบางกอกไพรร่วมกับ กรุงเทพมหานครจัดแถลงข่าว Bangkok Pride Festival 2025 อย่างเป็นทางการพร้อมทัพศิลปินดาราอาทิเก่งทัชยาประทุมวัน ร่วมด้วยนักร้องนักแสดงปายฉัตรนภาเขียวขำ เจมส์พงศพักราชาพร ฉลามสยามพิพัฒน์เจริญวงศ์ต่องธนายุทธ ถากูลอัธยา ซินซิงกูรา คุณชายอดัมมรวเฉลิมชาตรียุคน แองเจลิกาอาสยาม และสองหนุ่มหล่อคู่วายแบงค์ธรณิน มโนสุดประสิทธิ์กับนิวชุนวันหมั่นดีจากซีรีส์เพียงสบตา แอนดอยปรียากรมิสทิฟฟานี่ 2025 และอื่นๆ ร่วมเติมสีสันความสนุกภายใต้ธีม Born This Way ณ ห้องอเนกประสงค์ชั้นหนึ่งหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร รอสร้างปรากฏการณ์สุดมันตั้งเป้าผลักดันให้ กรุงเทพมหานคร เป็นศูนย์กลางความหลากหลายทางเพศระดับโลก และเป็นเจ้าภาพ World Pride ปี 2030 ได้วาดดาวอันไนชุมาพร ประธานและผู้ก่อตั้งบริษัทนฤมิตไพรจำกัดในฐานะผู้จัดงาน Bangkok Pride บางกอกไพร และผู้จัดงาน วันสมรสเท่าเทียม Marriage Equality Day กล่าวว่าเจตนารมณ์ของการจัดงาน Bangkok Pride Festival 2025 Bangkok Pride Festival 2025 ยังคงเป็นเวทีที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง ความหลากหลายความรักที่ไม่มีข้อจำกัด การรวมไว้ซึ่งความเท่าเทียมสำหรับชุมชน LGBTQIAN+ ในประเทศไทยเพื่อสร้างความเข้าใจและการยอมรับในสังคม โดยปีนี้รูปแบบของการจัดงานจะถูกถ่ายทอดเรื่องราวภายใต้ธีม Born This Way การต่อสู้ที่เดินต่อไปจากสมรสเท่าเทียม สู่การรับรองอัตลักษณ์ ปีนี้คาดหวังว่าจะมีคนแห่แหนเข้ามาร่วมขบวนพาเหรดกับเราทั้งคนไทยและชาวต่างชาติมากกว่า 300,000 คนเพิ่มขึ้นจากปี 2023 ที่มีคนเข้าร่วมขบวนพาเหรด 100,000 คน และปี 2024 เพิ่มเป็นกว่า 250,000 คน พร้อมคาดหวังให้ Bangkok Pride Festival 2025 เป็นเทศกาลแห่งชาติเป็น Pride Destination เป็นขบวน Pride ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดติดอันดับ1ใน 10 ของโลก และเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียที่คนอยากมาร่วมขบวน Pride พาเหรดมากที่สุด ซึ่งไม่ใช่แค่คนไทยไม่ใช่แค่ชาว LGBTQIAN+ แต่เป็นผู้คนและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เทศกาลนี้ไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองของ LGBTQIAN+ แต่เป็นการประกาศว่ากรุงเทพมหานครประเทศไทยพร้อมเป็นจุดหมายปลายทางแห่ง Pride ระดับโลกและเป็นเจ้าภาพ Bangkok World Pride 2030 อย่างสมศักดิ์ศรี นอกจากนี้ยังคาดหวังว่าต่อไป Bangkok Pride Bangkok Pride จะเป็นองค์กรที่ทำเรื่อง tech หรือเทคโนโลยีแพลตฟอร์ม เพื่อชุมชนบางกอกไพรด์และเป็น One Stop Service สำหรับชาว LGBTQIAN+ ทั่วโลกด้วย ทางด้านเก่งทัชยะ ประทุมวันศิลปินคนดังขอเป็นตัวแทนคนบันเทิง เผยถึงความตื่นเต้นและการเตรียมตัวในครั้งนี้ว่า Bangkok Pride Festival 2025 ถือเป็นโมเมนต์การรวมตัวที่ทุกคนรอคอย โดยเฉพาะธีมการแต่งกายและขบวนพาเหรดที่มีเสน่ห์และอัตลักษณ์ของโลกที่เท่าเทียม และการเฉลิมฉลองความหลากหลายที่เก่งเชื่อว่า LGBTQIAN+ รอคอย ผมก็เตรียมการแสดงแต่ขอปิดเอาไว้ก่อน ซึ่งปีนี้เพิ่งได้ทราบว่าขบวนพาเหรดมี 5 ขบวน 5 สี 5 คอนเซปต์ประกอบด้วย 1 สีแดง Born to be Love ฉลองความรักและสิทธิสมรสเท่าเทียม 2 สีม่วง Born to be Me ที่ส่งเสริมการรักตัวเองและความภาคภูมิใจในตัวตน 3 สีเขียว Born to be Part of One สะท้อนความเชื่อมโยงของมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม สังคมและโลก 4 สีเหลือง Born to Create Inspire ที่ให้พื้นที่ศิลปะและวัฒนธรรมของชุมชน LGBTQIAN+ 5 สีฟ้า Born to Help Generation ที่เน้นการเยียวยาและการเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างเท่าเทียมเต็มพื้นที่ถนนพระราม 1เริ่มตั้งแต่บริเวณสนามกีฬาแห่งชาติ ศุภชลาศัยผ่านหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ศูนย์การค้าสยามดิสคัฟเวอรี่สยามเซ็นเตอร์สยามพารากอนวัดปทุมวนารามยาวมาจนถึงแยกราชประสงค์บริเวณลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์รวมระยะทางกว่า 3 กิโลเมตรโดยจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่วันที่ 1 มิถุนายน 2568 รวมถึงธงอัตลักษณ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความหลากหลายและการยอมรับที่มีความยาวกว่า 200 เมตร เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกในประเทศไทยและในโลก การแสดงแดรกโชว์และการแสดงอื่นๆ อีกเพียบปีนี้จัดใหญ่มากจริงๆ ครับ นอกจากนี้ยังมี Bangkok Pride Party ที่จะสร้างสรรค์ค่ำคืนแห่งสีสันและความอลังการ ทำให้กรุงเทพมหานครสั่นสะเทือนด้วยแสง สีเสียงและพลังแห่งความภาคภูมิใจที่ไร้ขีดจำกัด และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคืองาน Drag Bangkok Festival 2025 ที่จะยกระดับศิลปะแดรกไทยสู่เวทีโลก ภายใต้ธีม Thaigeristic Drag Scene ในวันที่ 30-31 พฤษภาคม และวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ด้วยซึ่งนำเสนออัตลักษณ์ไทยผ่านการแสดงที่ทรงพลังและสร้างสรรค์ และยังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการรับรองศิลปิน แดรกให้เป็นอาชีพที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล Bangkok Pride Festival 2025 ไม่เพียงแค่เป็นปรากฏการณ์การรวมตัวของชุมชน LGBTQIAN+ แต่ยังเป็นพื้นที่สำคัญในการยืนยันสิทธิความเท่าเทียมทางเพศของผู้มีความหลากหลายทางเพศ ให้ได้เฉลิมฉลองความหลากหลายของความรักและความเป็นมนุษย์ นฤมิตไพรด์ยังเปิดพื้นที่ให้ทุกคนร่วมส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจนี้ และช่วยกันสร้างโลกที่เท่าเทียมสำหรับทุกคน โดยเปิดรับสมัครขบวนทั้งในงานและออนไลน์ผ่าน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Bangkok Pride เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Bangkok Pride 2025 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Bangkok Pride Festival 2025 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนฤมิต Pride เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสมรสเท่าเทียมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Marriage Equality Day เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพศกำหนดเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Sex Work is Work เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Drag Bangkok Festival 2025 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม DRAGBANGKOK เครื่องหมายสี่เหลี่ยม LGBTQIAN+ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยแลนด์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเชียเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Drag